อัปเดตชีวิตครับ อัปเดตชีวิตแม่ค้ามื้อนี้ครับ ตอนนี้อยู่สวนครับ อยู่สวนพอจะ สิได้มารับมอบหมายให้เฮ็ดสวนต่อเด้เฮ็ดสวนอินทผลัมครับ หลายคนสิเข้าใจว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นถ่ายรูปมามันงามๆเนาะ มันก็บ่แม่นเด้ครับ มันก็มียากอยู่เด้ผู้บ่ฮู้เบื้องหลังมัน เห็นแต่ประสบผลสำเร็จแต่ว่าบ่ฮู้ตอนที่มาเพิ่นว่ามันเฮ็ดจั่งใด กินข้าวครับ <coughs> นี่สิพาเฮ็ดฮอร์โมนว่านี่เฮ็ดสวนฮอร์โมนนี่พ่นสีดาฝรั่งครับ ฝรั่งนี่ก็ต้องโละเฮ็ดใหม่อีก ตอนนี้ก็สิได้ไปแต่งกิ่งครับ แต่งกิ่งเพราะว่า เดือนมกรา กุมภานี่สิออกจันทร์ครับ ยังบ่เคยเฮ็ดเลย กำลังสิลองเฮ็ดศึกษาใน YouTube เนี่ยปูปลาเนี่ย เพราะน้องเคยก็ คือกันล่ะก็ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะปีกายน่ะมันออกแค่สองต้นครับสองต้นอยู่มุมนั้นครับ ออกมาก็ออกมาซ้ำซีมซื่อๆ เอาเว้าเนี่ย
<laughs> แม่ค้ามีเวียกเพิ่ม มาอีกเวียกหนึ่ง
ก็บ่อันนั้นดอก การเฮ็ดสวนนี่โอ้ยแนะนำเลยเด้อครับอย่าสิว่าคิดว่า ลาออกจากงานแล้วอยากมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮ็ดแบบจั่งซี้มันบ่แม่นเด้ครับเจ้าเฮ็ดงานประจำเฮ็ดไปโลดครับ คันสิอันนั้นนี่เอาเจ้าสิกว่าสิได้ผลผลิตจักผลผลิตจักสิได้แบบใด จักเดือนจักสิได้แล้วเจ้าสิใช้อิหยังเจ้าสิกินอิหยัง สีดานี่ก็จักสิขายได้จั่งใด เฮาบ่อันนั้นเด้ครับ มันต้องแบบใดสิว่าว่างก็บ่แม่น
เวียกเสริม
คนพ่อซะเอ้าคิดว่าคนพ่อ งานแบบที่ว่าเฮ็ดสวนนี่มันก็ต้องเป็นพวกข้าราชการเกษียณจั่งซี้เพิ่นเฮ็ดนี่แต่ว่าถ้าเราหนุ่มสาวนี่วัยเฮ็ดงานนี่สิมาเฮ็ดแบบนี้โอ้ยอย่าเด้ครับ มาครับกินข้าวนำกันครับก่อนสิเฮ็ดหยังก็ต้องกินข้าวก่อนมื้อนี้ ซื้อตำบักหุ่งกับไก่ย่างมากินอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า <laughs> ครับบรรยากาศครับบรรยากาศหน้าหนาวครับช่วงนี้เดี๋ยวพาเฮ็ดสวนมื้อนี้ หลังจากกินข้าวแล้วครับ กำลังสิเริ่มเฮ็ดงานครับ บ่ฮู้ว่าสิเอาอันใดก่อนยังงงๆอยู่
หลายแฮง
หลายแรง แต่ว่ามื้อนี้สิตัดแต่งกิ่งฝรั่ง กับอันถางหนามอินทผลัมออกครับ เพราะว่ามันมีต้นหนึ่งอยู่เป็นสิเป็นต้นอัน ตัวผู้มันออกจันทน์แล้ว มันเอาหยังบ่ได้เลย หมู่บ้านก็ถาง แต่ว่าบ่ถูกสูตรครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บครับได้บาด เนี่ยต้นนี้ครับ มันเป็นตัวผู้ครับ คือฮู้ว่ามันเป็นตัวผู้อินทผลัมตัวผู้ตัวเมียเพิ่นว่าบ่ได้เคยเฮ็ดเด้ แต่ว่าเมืองเอาครับ <coughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นจันครับ นี่จังซี่ครับ มันคือมันเข้าไปบ่ได้เลย
จับนี่แล้วก็มีด
นี่ สุดยอดเลยอันตรายเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับนี่เห็นบ่ขนาดอันนี้มันยังแทงของเจ้าของมันขึ้นมา นี่เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลย ถ้าเฮาบ่เอาหนามออกนี่หนามนี่แข็ง สุดยอดเลยหนามมันเนี่ย ต้องเอาออก แท่งของเจ้าของพร้อมเห็นบ่ล่ะแท่งจันเจ้าของนี่จันตัวผู้มันสิเป็นปุ่มๆเพิ่นว่า มันสิบ่เรียวถ้าแม่นตัวแม่มันสิเรียวๆก็ต้องตัวผู้มันก็ต้องจำเป็นเพราะว่าเราต้องเอาเกสรตัวผู้ไปผสมตัวเมียถ้าบ่มีเกสรตัวผู้กับตัวเมียก็บ่สมบูรณ์ เพิ่นว่า <laughs> เอามาเบิ่งบาดนี้มื้อวานถางแบบใดมึงจับมึงกล่องสิให้บอกมึง มื้อวานนี่เฮ็ดจังซี่ นี่เฮ็ดจังซี่
เอ๊ะ
เนี่ย จังซี่ บอกว่าเบิดมือก็บ่เลี้ยวบาดนี้มันก็มีโอกาสพลาดนี่เห็นบ่จังซี่นี่ ลมพัดมานี่ก็โอ้ยเรียบร้อย อินทผลัมนี่คือถ้าช่วงนี้เพิ่นสิบ่ให้เข้าใกล้เลยครับ
จ้ะ
นั่นคือบ่สาดมา
บ่ได้เอามา
คือบ่ต้องเอาสาดมาเฮาต้องเอาน้ำนี่เฮาต้องจังซี่เลยครับ เนี่ยอย่าเข้าใกล้ที่สุดเลย อะไรได้ก็ได้
ถางลงถางลง โอ๊ย
มันบ่ได้
มีดบ่เข้า
มีดมันบ่คม อ๋อ มันสิเป็นเกลียวนี่ล่ะ
เออมันเปื้อนไปหมดแล้ว
เพิ่นเฮ็ดลายนี่นี่ครับเพิ่นต้องเฮ็ดลายนี่ นะโอ้มันมีลายอยู่เนี่ย ความเข้าใจมันต้องมีลายอยู่ โอ้สงสัยมันสิเป็นลาย
มันเปื้อนไปหมดแล้ว
อันตรายเลย เอาเฮ็ดให้มันดู บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ถือสูตรบ่ถือลายมันพี่น่ะฮอดอยู่พี่ ไปเอาน่ะมา
เอาขาไป
เอาสาดมาปู เพื่อสิเก็บน้ำมันไว้ กันซั่นบ่ได้
มัน เปื้อนไปใส่เนี่ยระวังนะดี
ตัวนี้มันบ่ครบต้องฝนเดี๋ยวไปฝนมีก่อน ลืมสูตรป้องกันครับมันต้องมีป้องกันครับ ว่าหันบ่ได้ดึงเข้าปากเจ้าของ <laughs> อันตรายแฮงครับอันตรายแฮง นี่ขนาดได้ต้นเดียวจังเฮ็ดบ่ได้เฮ้
นี่
อย่าไปดึงให้มันขาดจักซั่นบ่ได้เด้
นี่นะ
ดึงคอๆป๊อกป๊อกป๊อก ต้องมีเทคนิคครับบ่มีเทคนิคบ่ได้เลย เห็นบ่มันแทงกันมันน่ะ แทงจันมัน มีดเข้ากับบ่ถือสูตรอีกเนี่ย แต่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แล้ว
ขาถ้าเต้นไปทางไหนเบิดบัดนี้
คุณ อื้อหนามมันไหม แล้วครับอินทผลัมได้ สองต้น บัดนี้แต่งกิ่ง สีดาฝรั่ง แต่งแบบใด
อืม ตัดขึ้นมา
ซ้ำนี่มันพอห่อแล้วเด้ พอห่อแล้ว
มันบ่มีถุงยาง
แต่ว่าถุงสั่งอยู่ครับสั่งถุงไว้แล้ว
นี่ตัดนั่นนี่เนาะ
ตัดคู่สาม คิดว่าได้นี่ <laughs> นี่จักสิมันบ่มีประโยชน์นี่ตัดออก
ตัดที่ไหนบ่
ความหมายของการปลูกฝรั่งสีดา เขาเข้าใจว่าเขาสิปลูกเขาสิให้มันปลูกให้มันใหญ่มันบ่แม่นเด้ครับ เขาบ่ได้ให้ปลูกมันใหญ่เด้นี่ตัดออก
นี่เด้ตัวนี้เด้
ตัดออกเลย เขาปลูกให้มันเพื่อคือกันกับเลี้ยงไก่น่ะเด้ไก่ไข่น่ะ ตัดลึกๆเข้าไปอีกนั่นล่ะ
โอ้ยมันแข็งนี่
มันหนีบขาอยู่แล้วล่ะ คือเอาอันปลูกพอจะปลูกนี่ปุ๊บนี่เอาผลเอาหมากอย่างเดียวเลยครับเนี่ยบ่ต้องไปเสียดายเลย ต่อการห่อเพิ่นเนี่ยมันก็ห่อ
นี่ตัวนี้มันตายนี่
ใต้ตัดทิ่มเลยตัดทิ่มเลยบ่ได้อันนั้นเลยเพิ่นบ่ได้เอาไว้หลายเด้ ที่แรกเฮาบ่เข้าใจเฮาเห็นเฮาจักสิห่อแบบใดมันบ่แม่นนี่ทำนี่ห่อได้ล่ะ บ่มีถุงครับจังซี่นี่เนี่ย ห่อจังซี่บ่ได้เด้ครับนี่ สิได้โละใหม่เบิด เนี่ยจักสิคือบ่ได้ห่อนี่ตัดทิ่มเลยครับเพราะว่ามันสิมาแย่งอาหารกัน คือเอาไว้มันก็โลนถิ่มแมงวันทองไปอันแท่งฝังแล้วมันก็เละมันก็โลนถิ่มมันก็ใส่บ่ได้ก็ตัดถิ่มเลย บ่ต้องเสียดาย โละใหม่ตัดถิ่มเลยโยนถิ่มไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเก็บมาถิ่มนี่หน่วยจังซี่นี่ตัดถิ่มเดี๋ยวเอาใหม่ ตัดคู่สามให้มันแตกใหม่ นี่เขาเฮ็ดอันนั้นเลยเด้นี่ตัดถิ่มตัดถิ่มใส่บ่ได้ ห่อแบบนี้ ใส่ห่อถุงเดียวถุงเดียวเลยหน่วยเดียวเลยแต่งเอาเลย นี่ตัดปลายมันถิ่ม เดี๋ยวมันก็เกิด ไปแต่งเอา นี่ครับการเฮ็ดฝรั่งนี่ซุ่มนี่ตัดถิ่มเลย แม่นบ่มื้อนี้เพิ่นมาตัดเขาเจ้าถิ่ม <laughs> จักถือว่าถือครับคิดว่าครับ เนี่ยแต่งเลย นี่งามันตายนี่ตัดถิ่มเลยแต่งใหม่ครับโละใหม่เบิดเลยครับ มื้อนี้ก็สิได้ เริ่มเฮ็ดเป็นเทื่อเล็กเทื่อน้อยครับเฮ็ดหลายบ่ได้ครับเฮ็ด
นี่ตัวนี้มันตายแล้ว
ใต้ตัดถิ่มคือห่อบ่ถือเห็นบ่นี่นี่การห่อเอามาเบิ่งว่าเป็นหยังคือห่อ มันมีเทคนิคของแต่ละอย่างเนาะ มาเบิ่งมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มาเกี่ยวออกมือเป็นหยังมันคือตาย หนึ่งละถุงมันใส่บ่ได้เนาะถุงมันบ่แม่นถุงมัน
แม่นถุงมันอยู่แต่ว่าห่ออันห่ออันเอาใบมันเข้านำใบมันตาย
ถุงมันแต่ว่าห่อบ่ถือ มาเบิ่งเปิดมา
ใบมันเน่า นี่
เนี่ยเห็นบ่ บ่ได้หยังเลย
ใบมันเน่า
ใบมันก็เน่า <laughs> โอ้ย บ่ได้เด้ครับเนี่ยมันก็บ่ได้นี่มันก็เฮาเข้าใจว่ามันสิเฮ็ดง่ายมันบ่แม่นเด้นี่ก็สิลองเบิ่งเด้ครับสิลองเบิ่งว่ามันสิถูกบ่ เฮาก็ศึกษา ในโลกโซเชียลมาเนาะว่ามันสิถูกบ่เฮาสิห่อสิได้ผลบ่ สิได้ขายบ่สิได้ มันสิเน่าคือจั่งซี้บ่นี่จั่งซี้ก็เน่าแล้วนี่จั่งซี้ก็เอาถิ้ม เนี่ย
น่าบ่
เน่าไปเอามาเบิ่งให้ไป ตัดออกมาเลยคือบ่ได้แล้วมันเน่าแล้ว เอามาแกะเบิ่งดูมันเป็นหยังคือเน่า แกะเบิ่งดู
ตัวนี้ยังบ่เน่ากำลังสิเน่า
แม่นบ่ กำลังสิเน่ามันคือไปมันบ่ได้
เพราะว่าห่อกับใบเห็นไหม
แปลกแรงที่ว่ามันง่ายมันบ่แม่นเด้ครับ
ห่อกับใบเด้
นี่คือหัวกับใบ มันก็คือมันเฮ็ดให้เน่าอยู่แล้วนี่เพราะคือว่าหักอันนี้มาที่มัดอยู่มุมที่ มันบ่ถือ หน่วยมันได้อยู่ พอบ่ถือ เอ้า ฝากรุ่นครับนี่บ่ได้แล้วนี่ตายหมุนเบิดเลย เสียเบิดเลยอ่ะเห็นบ่ น่ะมาแกะออกให้เบิ่งดู เป็นแบบเก่าแล้ว มันคิดว่ามันเฮ็ดง่ายมันบ่ง่ายเด้ครับแต่ละอย่างน่ะ
ตัดห่อหาหน่วยเลย
หาหน่วย
ดีนะ
<laughs> มันขึ้นบ่ได้เด้ครับมันก็คือจั่งใดมันก็ต้องพาหักอยู่แล้วมันหลายหน่วยเนาะ
ทุ่งยางมันก็ขาดแล้ว
ถุงยางก็ขาดมันรับบ่ไหว ก็คือว่าครับทุกอย่างมันมีเทคนิคครับเดี๋ยวรอมึงครับรอสั่งถุงมาอยู่ สั่งถุงมา แล้วก็ สิลองเฮ็ดนี่จั่งซี้มันก็บ่ได้ห่อใบมันนำ ใบมันก็จั่งใดมันบ่ถูกแดดมันก็เหี่ยวอยู่แล้ว
เหี่ยวแล้วก็ตาย
เดี๋ยวแต่งฝรั่งก่อนมื้อนี้ เอาซั่นล่ะครับ สวนฮะสวนหยังเฮา สวนส้มปีมะปุยเนาะ เมืองครับเมืองว่าสิได้ผลผลิตแบบใดอินทผลัมปีแรกที่การเฮ็ด สิได้บ่หรือบ่ได้ เชื้อราก็ลงหลายๆบ่คิดว่ามันเฮ็ดง่ายมันบ่ง่ายอีหลีเด้มันยากเด้ แต่ละอย่างนี่ แม่นบ่ ตัดบ่อ่ะนี่งามันหักนี่ ไปเฮ็ดหลายเฮ็ดข้อหลายไปเรื่อยไป แต่งกิ่งก่อนครับ